สำหรับผู้ที่ต้องการถ่ายภาพที่มีช่วงชัดทั้งภาพเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับ ตัวกล้อง X-T4 นั้นมีฟังก์ชัน Focus Bracketing ที่ช่วยให้การถ่ายภาพนั้นง่ายขึ้นครับ ฟังก์ชัน Focus Bracketing เป็นฟังก์ชันถ่ายคร่อมระยะโฟกัสสำหรับผู้ที่ต้องการถ่ายภาพที่มีช่วงชัดทั้งภาพ สามารถใช้ฟังก์ชันนี้แล้วนำภาพไปรวมในซอฟต์แวร์ได้สำหรับการถ่าย Focus Bracketing ในกล้อง X-T4 จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกใช้งาน 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกเป็นการตั้งค่าด้วยตัวเอง รูปแบบที่ 2 เป็นการตั้งค่าแบบ auto นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ เพียงแค่บิดแป้น Drive นะครับมาที่ตำแหน่ง BKT หรือ Bracketing นะครับ จากนั้นกดปุ่มฟังก์ชันที่ด้านหน้าของตัวกล้อง ตัวกล้องจะแสดงรายการถ่ายคร่อมล่าสุดนะครับผมให้เรากดปุ่มซ้าย 1 ครั้งนะครับ หน้านี้จะเข้าสู่หน้า Bracketing Setting นะครับผมให้เราเลือกไปที่ตำแหน่ง Bracketing Select นะครับ ตัวกล้องจะแสดงรายการประเภทการถ่ายคร่อมที่เราต้องการนะครับผมให้เราเลือกไปที่ Focus Bracketing นะครับผม เสร็จแล้วกล้องจะกลับมาที่ Bracketing Setting อีกหนึ่งครั้ง ให้เราเลือกมาที่เมนู Focus Bracketing ตัวกล้องจะให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการถ่ายแบบ manual หรือ auto นะครับในขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการถ่าย Focus Bracketing แบบตั้งค่าเองนะครับผมเลือกไปที่ manual นะครับหรือว่าการตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับผมส่วนแรกนะครับจะเป็นการตั้งค่าจำนวนเฟรมหรือจำนวนภาพที่เราจะถ่ายนะครับ ในส่วนตรงนี้เราแนะนำนะครับ สามารถตั้งได้มากๆไปเลยนะครับผมว่าต้องการตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าในส่วนตรงนี้กล้องทำงานไม่ถึงนะครับ กล้องจะหยุดถ่ายภาพให้เองอัตโนมัตินะครับผมอันนี้คือจำนวนภาพนะครับ ในส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนของ step นะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายคร่อมช่วงชัดนะครับผมเราแนะนำนะครับให้การใช้งานเนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณเลข 5 นะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของ interval เป็นการหน่วงเวลาสำหรับผู้ที่ใช้งานร่วมกับแฟลชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชหัวกล้อง หรือว่าแฟลชสตูดิโอก็ตามนะ จะเป็นการหน่วงเวลาเพื่อให้ตัวแฟลชเนี่ยสามารถชาร์จประจุไฟได้นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มโอเคนะครับผมแล้วก็สามารถกดชัตเตอร์ได้เลยให้กลับมาที่หน้าพร้อมถ่ายนะครับ โดยการถ่าย Focus Bracketing ในส่วนของการตั้งค่าเองแบบนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับให้เลือกจุดโฟกัสอยู่ที่ตำแหน่งใกล้สุดก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ เลือกที่ตำแหน่งใกล้ที่สุดจากตัวกล้องนะครับ จากนั้นกดชัตเตอร์เลยแล้วกล้องจะทำงานต่อไปเรื่อยๆเองนะครับ เมื่อกดชัตเตอร์เพื่อเริ่มถ่ายภาพนะครับ ตัวกล้องจะทำการถ่ายภาพและปรับระยะโฟกัสตามที่เราเซตเอาไว้นะครับผม เมื่อถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องจะหยุดทำงานนะครับ เราก็จะสามารถนำภาพไปใช้งานทำงานต่อได้นะครับผม